สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องใบยกหรือพิมพ์นิพานะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมยันเดเละนะคะ เกมนี้ฆ่าไม่ได้นะ แต่เล่นเพื่อให้คนดูอ่ะเออได้รู้ว่าเกมยันเดเละก็มีอยู่ในโทรศัพท์นะคะ ขอถ้าใครอยากดาวน์โหลดจะมีคลิปสอนดาวน์โหลดด้วยนะคะ งั้นเราไปชมโรงเรียนกันเลย ถ้ามาสิบแปดบวกก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันเห็นสิบแปดบวกก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่างแรกก็จะเห็นโอซานะหนามหัวใจของเรา และก็รุ่นพี่และก็ขาดไม่ได้ก็คือไรบารุนะคะ เราจะรีวิวทั้งสองด้านก่อน อ่าสองด้านนี้ก็จะมีแบบด้านหนึ่งมีน้ำพุด้วย จะพาไปดู โอ้อืมนี่น้ำพุแต่ไม่ได้เรียกว่าน้ำพุกันเลย ต่อไปก็จะเป็นด้านนั้นก็มีน้ำพุนะ เราจะไปรีวิวในโรงเรียนกันเลย โรงเรียนเราก็จะเข้ามาเก็บรองทงรองเท้านะ นะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ ห้องด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย แม่ขอเข้าไปรีวิวดีกว่า เพราะว่าแบตตอนนี้มันเหลือสิบแปดแล้ว ต้องรีบรีวิว โอ้ อันนั้นห้องเปล่า อันนี้ห้องเปล่า ห้องเปล่า ห้องเปล่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าห้องอะไรที่มีเด็กสี่คนมาอ่านหนังสืออะ คือแล้วก็ฆ่าเขาเอาศพเขามาวางไว้ตรงเนี้ย เออ แล้วก็เราจะเรียกว่าห้องบูชาแล้วกัน เออเด็กห้าคนนี่หว่า ไม่ใช่สี่ เออห้องในห้องเปล่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวสีชมพูที่โอคานะโอ โอ โคโคนะกับมิกุมานั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครูใหญ่แต่ไม่มีครูใหญ่คือโรงเรียนนี้ยันเดเระคุมนะจ๊ะ ใช่จ้ะยันเดเระคุม ต่อไปก็เป็นห้องครูคุณครูนะคะ แต่คุณครูตอนนี้ไปกินข้าว อันนี้ก็จะเป็นห้องพยาบาล ห้องพยาบาลด้านนั้นก็เป็นห้องน้ำ เห็นไหม เห็นไหมก็ห้องน้ำไหม คือคืออันนี้ก็ห้องเรียนเหมือนกัน ต่อไปเราจะไปรีวิวชั้นสอง ชั้นสองก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ อ่า ห้องน้ำ แล้วก็ห้องเรียนนะ แล้วก็จะมีพวกตู้กดขนมอะไรอย่างเงี้ย กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ด้านนั้นก็จะมีห้องน้ำด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เรียกว่าห้องอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นห้องเปล่า ด้านนั้นก็เป็นห้องเปล่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องฝึกมวย ใช่ไหมที่จะมีรุ่นพี่ คล้ายๆกับรุ่นพี่ของเรา อันนี้ก็จะเป็นห้องดนตรี แต่จะมีตู้ปลาต นี้แต่ เน็ตนี่แต่อัปเดตนี้ไม่มีตู้ปลา อันนี้ห้องเปล่าไม่ต้องเข้าไปดูหรอก เออห้องเปล่าจริงไหม ห้องอะไรห้องเปลี่ยนชุดเหรอ อันนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือชอบห้องนี้ที่สุด อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอะไร ห้องของสภานักเรียนหรือเปล่า หรือห้องที่เราไว้คุยกับแอเรียผมแดงอะ จำไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูห้องมัน นี่ก็จะเป็นห้องเรียน โอเค ก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่า ขึ้นไปอีกชั้น ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำมีเยอะมาก นี่ก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็สามารถเป็นที่หลบซ่อนได้แต่เราหลบไม่ได้สิ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล่นเกม มีห้องเล่นเกมด้วย อันนี้ก็ห้องเปล่านะ เออ ไอตรงนั้นห้องอะไรไม่รู้ อันนี้ห้องฉายหนัง ห้องฉายหนัง นี่ไอห้องผมแดงอะอยู่ในนี้แหละ แต่มองไม่เห็น อันนั้นก็อันนี้ก็ห้องเปล่า นี่ก็จะเป็นห้องศิลปะ ให้พวกนั้นมาวาดรูปกัน อันนี้ก็ห้องเปล่า ขอหยุดแป๊บหนึ่งนะ